พ
กาวไม่สุดเพราะลืมเติม ยินดีต้อนรับสู่เซไกอันว่างเปล่า ไร้ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวก เหลือเพียงแค่จินตนาการอันไกลโพ้น เหลือเพียงแค่กายหยาบกับวิญญาณ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะในเซไกเหล่านั้นมีเทพที่คอยช่วยเหลือทุกคนอยู่ ความปรารถนาของเราคือการที่ได้มีใครสักคนคอยช่วยเหลือในตอนที่เรากำลังลำบาก เพราะตอนนี้เราไม่เหลือใครอีกแล้ว โอโย ผมหยม ๆ และตัวผมก็ได้ถูกแยกมาจากปลาการ์ตูนอีกทีหนึ่งอย่างไม่ทราบสาเหตุ
โอ้โห
บอกทำไม หยม ๆ ผมเลยต้องหาความจริงทั้งหมดนั้น พูดไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ท้องของหยม
นะ
ๆ กรีดร้องด้วยความหิวโหยเกินกว่าจะเป็นเสียงท้องร้อง ท่านศาสดาครับ
โห
ตูด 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 นี่ท่านไม่ได้ยินเสียงร้องของผมเหรอครับ
เสียงทองร้องของเจ้ากำลังขับไปบทเพลงอัน เหมือนเพลงนี้เลยครับ
What? What?
ตายแล้ว คำพูดมากมายความหมายอิโนชินิคาวาเรเตอิรุ หยม ๆ อ้อนวอนขออาหารจากพระเจ้า แต่กลับได้คำปลอบโยนบอกว่าอย่าตายนะ ร่างของหยม ๆ จึงได้สลายตายไปเพราะความหิว วิญญาณของปลาการ์ตูนที่มองร่างแยกตัวเองจากไปก็ได้ยืนไว้อาลัยให้หยม ๆ ตายเร็วจังเลยนะตัวเรา เอ่อ แล้วทำไมต้องเพลงนี้ด้วยล่ะท่านศาสดา
เพื่อผูกจิตใจของเจ้าให้ก้าวต่อไปอย่างมีความหวัง และดิ้นรนหาทางออกด้วยตนเองเพื่อแทนการบนต่อ <coughs> ศาลเจ้า
เราไม่เข้าใจอะท่าน ที่นี่ก็ไม่ใช่ศาลเจ้าด้วย ทำไมกันล่ะ どうして
เงียบไปนะเสียงแหลมของแหมทิ่มฟ้าสวรรค์ไกลกังวานก้องสถานทั่วเฮ้ยสถานทั่วเซไกอันว่างเปล่าจนเส้นเสียงของมาฟูมาฟูได้ขาดไปส่วนหนึ่ง
ไม่ถึงเสี้ยววิ เจ้าตัวได้ใช้พลังของเทพซ่อมกล่องเสียงของตัวเอง เสียงอันทรงพลังทำให้ปลาการ์ตูนได้ปลิวออกไปเซไกอีกแห่ง เอ่อ มัน เออ ทำไมต้องเป็นที่นี่ด้วย ผู้ใหญ่เลย
อีกคนละดิ
อีกคน
หมายถึงมีคนถูกส่งมาหม่องนี้อีกละ
เปล่านะ เราถูกพลังเสียงของท่านมาฟูมาฟูพัดมานะ
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆจะจังได้เอ๊ะจะจังใดได้เป็นซีนสิงสีบ่หายังเก่า เดี๋ยวกูอ่านไม่ได้ บ่หายังก่อไว้ละติเฮ้ย
เออไม่มีอะไรให้เกาะ มันคือเซไกที่ว่างเปล่า
โชคร้ายอีหลีนี่ที่ที่เจ้าพัดมันมองนี้
เออท่านคือเทพฟิวชั่นที่เขาล่ำลือสินะ
แม่นละ
ถ้าท่านเป็นเทพ ท่านก็สามารถช่วยส่งฉันไปที่นั่นได้ใช่ไหม
แต่มื้อนี้ข้อย ข้อยบ่ได้เป็นเทพคือเก่า
เกิดอะไรขึ้นแล้วนั่น
ข้อยเอ็ด ข้อยเอ็ดผิดกฎฟ้า บ่ถูกรุ่นโตไล่มา จนจนถูกรุ่นโตไล่มา กด
เสียใจด้วยครับพี่ เทพฟิวชั่นได้ใช้พลังที่เรียนมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวของเตียหลังจากที่ได้เป็นเด็กล้างจานที่นั่น
มื้อนี้ข้อยได้เป็นหยังล่ะ บ่ต้องห่วง ข้อยได้เรียนวิชาจากมาจากเตีย
วิชาอะไรแล้วนั่น
เจ้า เจ้าอยากเมือบ้านแม่นบ่
ใช่ใช่ครับ
เอ้อกลางอาณาเขตเอาไม่ใช่ สูตรลับของการพาเจ้า เมือบ้านสูตรลับของเตีย
อ๋อ
นี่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 ฟังข่อยแน่ สูตรลับของเตียก็คือ บ่มีหยัง
จะ ฮะ
เจ้าได้ยินถูกล่ะ บ่มีหยัง บ่มีสูตรลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีวิธีพาเรากลับบ้านเหรอ
บ่จำเป็น ในการใช้พลังวิเศษ ขอแค่เจ้าเชื่อว่ามันวิเศษ ส่ำนั้นก็พอ กุมมือตัวเอง
ฮะอิหยังแล้วนั่น เออการ์ตูนได้ถูกพัดไปยังสถานที่ที่คุ้นเคย และแปลงร่างเป็นปลาการ์ตูน
What? <laughs>
พ่อลิง ร้องไห้ นึนดีใจที่ได้เจอพ่อ แต่ไม่ใช่บ้านใต้น้ำสิ อยากกลับไปบ้านที่ตั้งอยู่บนดินจริงๆคำพูดมากมายความหมายกับชาติไปเกิดไหม แต่ปลาการ์ตูนได้ส่งไปยังเทพฟิวชั่นโดยไม่รู้ตัว
ก็โทษอีดี พี่เอสได้ให้เจ้าเป็นจิงซี่ จิงซี่ งั้นข้อยสิใช้พลังอีกจักนิกจักเทีย ไม่ต้องบินให้สูงกว่าใครเขา อย่าใกล้เขา จงบินเอาที่เราจะได้บินเจ็ก ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝัน เท่านั้นก็พอ God fucking damn กูเกลียดบทนี้
<chuckles> เอ่อตัวนี้ถูกส่งมายังบ้านซึ่งฟอร์ดเลี้ยวอะไรนะในวินาทีนั้นตัวตัวเองได้แปลงร่างเป็นตุ๊กตาในบ้านซิลเวเนียนและนางปลาการ์ตูนก็ได้สลบตายไปเพราะความปรารถนาของตัวเองไม่สำเร็จเขาพูดว่าไว้ความหมายกับบ้านคนอื่น
What? นี่ข่อยเฮ็ดเฮ็ดอีหยังผิดไปแม่นบ่มองมองจากโฮโลแกรมประจำร้านเสียต้องเฝ้าต้องเฝ้าคืนชีพให้เด้อปฐมพยาบาลเบื้องต้นช่วยชีวิต พลังพลังจากเตี่ยบอกคงบ่พอ ถึงมือที่ข่อยสิต้องเอ็ดหยังเพิ่มบัง
แต่ความพยายามของเทพฟิวชั่นจากระยะไกลทำให้ร่างกายของปลาการ์ตูนฟื้นขึ้นมาปลาการ์ตูนได้ฟื้นมาในร่างของฐานะหย่อมๆที่แซไกของเลนอืมนี่ผมยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยได้ยังไงกัน
What?
โอคารินาไซโบคุโนะคามิซามะ
คุณต่างหากที่เป็นพระเจ้าไม่ใช่เหรอครับ
ไม่สำคัญว่าจะเป็นใคร ขอแค่เพียงกลับมาอย่างปลอดภัยได้ก็พอ
จูดจูดจูดเออคือผมหิวข้าวครับ
โกเมนเนะ พอดีฉันทำอาหารไม่เป็นน่ะ
ไหนร้านสะดวกซื้อเหรอครับ
อิเดซึพอดีว่าถูกไดโนเสาร์กินไปหมดแล้วนะ ต้นไม้ที่คอยช่วยดูแลก็หนีไปเดินเล่นไม่ยอมกลับมาสักที
จูดจูดจูด
กับผมจะส่งคนไปช่วยก็แล้วกัน เสก เอ ไอ ขึ้นมา
สวัสดีครับผมจิโนโนเมเมเมโนโนโนเมเอกิโกต่อจากนี้ผมจะเป็นผู้ช่วยของคุณเอง ขอความกรุณาด้วยครับ
ไอ้กบคงนี่สินะยินดีที่รู้จักนะ
ทำไมเสียงของเธอมันเปลี่ยนไปได้ไวขนาดนี้กัน <sighs> มองบนมองล่างมองซ้ายมองขวา
ยุงครับ
เอาเอาเอา
คุณหิวข้าว
คุณหิวกาวใจไหมครับ
ชิงยง
โปรดระบุคำสั่งเพื่อใช้งานผม
เออนากิโกะสแลชคำสั่งทำอาหารให้ผมที
What? ทานให้อร่อยนะครับนายท่าน
กินได้จริงๆใช่ไหมจะไม่สลายเป็นอากาศใช่ไหม
กินได้แน่นอนครับ เรียนมาจากหลักสูตรโดราเอมอนครับ
<chuckles> ไอโกะเดินเข้าไปใกล้หยมๆแล้วยื่นจานข้าวให้
เชื่อใจผมได้เลยครับ
ครับ เขินหน้าแดง ผมขาวตัวบิด ที่ลงไปนอนกับพื้นเพราะโดนอากิโกะมอง
ยืนมองอยู่เฉยๆอืมวานุช
นี่คุณโทจิบินะทำไมเหรอยืนดูแบบนั้นล่ะครับ
หัว
เข้าไปช่วยเขาสิ
โปรดระบุคำสั่งก่อนใช้งานด้วยครับ
โอ้ย แอดอากิโกะคำสั่งเข้าไปช่วยยมยมดี
เข้าไปเพื่อ ตึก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 
ยังไม่ตายโว้ย
ในระหว่างที่หยมหยมกินข้าวที่อาเกิทำทำให้อย่างเอร็ดอร่อย สายตาของเอไอก็จับจ้องมาที่เจ้าตัวอย่างไม่ลดละ ทำให้หยมหยมล้มลงไป ได้ใช้คำสั่งทำให้อากิโกะเข้าไปช่วยหยมหยมด้วยการปั๊มหัวใจ
ไม่ใช่แบบนั้นนะนายใช้ผิดวิธีแล้ว
ขออภัยสำหรับความผิดพลาดนะครับ ได้โปรดระบุคำสั่งใหม่ด้วยครับ และหลีกเลี่ยงการใช้คำที่ไทยเข้าใจผิด
แอดอากิโกะคำสั่งช่วยทำให้เธอกลับมานั่งเป็นปกติที
รับทราบครับ จุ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 
ลงไปดิ้นกับพื้นอีกรอบแล้วสลบอีกครั้ง ยังไม่เสียชีวิตลงอีกรอบ
เดี๋ยว
เนื่องจากการดัดกระดูกที่แรงเกินไปของอากิโกะ
อีกส่วนหนึ่งแล้วสินะ มองด้วยสายตาเวทนา ลองตัวให้มากกว่านี้หน่อยสิอากิโกะ ไม่งั้นท่านศาสตราจะตัดเงินนายเอานะ
ผมไม่เข้าใจประโยคที่คุณพูดมา โปรดระบุรายละเอียดเพิ่มเติม
อ้าบีบคออากิโกะ โอ้ยมือแดงเพราะบีบแรงเกินไป
เออเออเออ ระบบขัดกล้องระบบขัดกล้อง
ความพูดมากมายความหมายตายอีกรอบ ในขณะเดียวกัน ท่านศาสดาได้เดินสลับประตูในเซไกของมิกุไปมาจนมาถึงที่แห่งนี้
นี่เจ้าอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
ใช่แล้วขอรับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าหายไปไหนกันล่ะ ข้าอุตส่าห์หาเจ้ามาตั้งนานเลย หามาตั้งแต่ปลูกถั่วงอกจนมันโต ตั้งสามวัน
รอกับผมงั้นเหรอครับ ชอตโตมาเตะเนะ โชนั่นดะ ในท่าน ข้าน้อยได้ผิดเสียแล้ว ยูซาเลไน จัดการกับผมเลยขอรับ ให้สะสมกับความผิดที่ข้าน้อยได้ทำลงไป
ความผิดของเจ้านะ ไม่ใช่การปล่อยข้าทิ้งไว้นานแสนนาน แต่เป็นการที่ไม่ยอมพาถั่วงอกกลับบ้าน
ขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงด้วยครับ ที่กับผมไร้ซึ่งความสามารถและสมรรถภาพในการควบคุมถั่วงอกไว้ได้ โปรดลงโทษผมได้เลยขอร้อง
ความผิดของเจ้านะ ต้องชดใช้ด้วยก๋วยเตี๋ยว ไม่งั้น ข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้าแน่นอน สแลดสแลดระเบิดพลังพอสีเขาเป็นศาสดา เมื่ออากิโกะระเบิดไปแล้ว
ลางไม่ดีอีกแล้วฟิวชิง
พูดมากมายความหมายอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ก็แดม
เรนถูกกลับมายัง
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ต้องหาก๋วยเตี๋ยวมาให้ท่านศาสดา
ร้านข่อยบ่มีก๋วยเตี๋ยวกินบ่
ท่านศาสดาของเราอยากกินก๋วยเตี๋ยว สั่งก๋วยเตี๋ยวให้เราเดี๋ยวนี้ นี่คือการปล้นขอรับ ลำไทยเก๊กขู่แม่ง
อย่าฝ้าวหลาย ค่อยหัวเจ้าเป็นอยากกินน้ำ ค่อยแหน่เด้อ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกำลังสิมา ทำก๋วยเตี๋ยวอย่างรวดเร็วชึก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  อ่ะ
สิบนาทีต่อมา
ยืนมองกองก๋วยเตี๋ยว กี่บาทครับโอนี่จัง
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท เลขกำลังสวยเลย จ่ายเงินสดหรือเงินโอนก็ได้ครับ เลขบัญชีอยู่หน้าร้าน ชื่อชื่ออาเตีย พ่ออาโปครับ <laughs> What the fuck
ちょっと待ってね。ยืนซ่อมซากที่พังของอากิโกะ
กอบกู้ เอ ไอ สำเร็จ อากิโกะสามารถใช้งานได้อีกครั้ง โปรดตั้งค่าคำสรรพนามและระบบใหม่
ฝากด้วยนะ แอดอากิโกะคำสั่ง ช่วยจ่ายเงินแทนกับผมที หอบก๋วยเตี๋ยวใส่ถุงที่ขโมยจากเกาะมะพร้าวมา
อากิโกะไม่เข้าใจคำสั่งของคุณ อากิโกะไม่สามารถจ่ายเงินได้
มาเตเน เดินขนก๋วยเตี๋ยว
คือฝ่าวร้าย ปักห้านี่แม่แม่ง ล่อยของชาวบ้านนี่ มันต้องเจอคอย กังฟูไฟที อะไรอากิโกะไม่เข้าใจประโยคของคุณ อากิโกะไม่เข้าใจประโยคของคุณ อากิโกะไม่เข้าใจประโยคของคุณ
ผิวฉันได้ไล่คาถาตามเรนไปแล้วทิ้งอากิโกะให้อยู่เพียงลำพัง
คือฉัน
ความพูดมากมายความหมายบิดโหด เรนได้กลับมา
หัวตก
ศาสดาที่กำลังนอนสบเพราะขาดก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวได้มาแล้วขอรับ สลบคากองก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโอ้ย เอาเล่นคุง ทำไมเจ้า จากข้าไปไวขนาดนั้นกัน <laughs> อีกาไดเด้อ อีกาไดเด้กาเด้ซะเกไดเด้ ขอบคุณสำหรับช่วงดีๆที่ผ่านมาด้วยนะ <laughs> ที่คอยรับใช้ข้ามาตลอด เออ ไม่ว่าจะตอนตอนที่ผมโกรธคุณไม่เคยทิ้งผมไปไหน ไม่ว่าตอนที่เศร้าคุณก็ยังอยู่กับผม <laughs> ตอนที่เรามีความสุขเราก็ร้องเพลงด้วยกัน และสุดท้ายนี้ข้าขอให้เจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดีนะเลน <laughs>
ในเซไกตอนนี้เหลือเพียงแค่ร่างไร้วิญญาณของท่านศาสดาและเรนที่ลงลงอยู่ข้างกัน
แทบจนหลับกันดิ <laughs> จิบก๋วยเตี๋ยวที่เหลือกลับไป เหลือแต่กระดูก จังสีคนคงตายและเด้อ ไปสู่สุคติเด้อ
ทันใดนั้นโยโย่ก็ได้ฟื้นขึ้นมาเพราะรับรู้ได้ถึงก๋วยเตี๋ยวที่ส่งมา ร่างกายของเดิมเต็มความหิวจนกลับมาสภาพเดิม นี่เราตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ตกใจกับร่างตัวเอง
เออพี่พี่ค่ะค่ะค่ะ
อากิโกะยังอยู่ไหม ตะโกนเรียกอากิโกะที่อยู่อีกเสไกอันไกลโพ้น
ผมยังอยู่ครับ
เสียงของนายน่ะตอนนี้ผมได้ยินแล้วนะ เอ็ดอากิโกะคำสั่งกลับมาหาผมที
ครับมาแล้วครับ
คราวหลังก็เบามือหน่อยสิผมเกือบตายแล้วนะ
ก็ตัวด้วยครับส่งสายตาที่รู้สึกผิดให้ สายตาลูกหมา
เออนี้ผมจะให้อภัยแล้วกัน นี่อากิโกะช่วยพาผมกลับบ้านหน่อยสิ แต่อากิโกะคำสั่งพาฉันกลับบ้านที
รับทราบครับ อุ้มไป
ไม่ใช่แบบนี้สิ อากิโกะได้พายุงยงกลับบ้านอย่างปลอดภัย คำพูดพูดมากมายความหมายอยากกลับบ้าน ปิง เอ็นเจ็บจบแล้วเย่
เย
เอ้อ
ขอบคุณมากครับ